รื่อง
ไปที่เรื่องราวเรื่องราวการฮือฮาพบแมวตาเพชรนะฮะเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนแมวตาเพชรคือที่วัดเรืองธรรมวนารามที่ตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิป้าดู
อืม อืม อุ๊ย อุ๊ยตายลูก
เก๋ไหม
สวยมาก
คือชาวบ้านต่างแห่กันไปที่วัดแห่งนี้นะฮะหลังจากทราบข่าวว่ามีหลวงพ่อสมานกันตะวิโรอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นพระเดินทางมาจากโคราชคือหลวงพ่อเนี่ยเดินทางมาจากโคราชเพื่อมาขอจำพรรษาที่วัดแห่งนี้เพราะเป็นช่วงเข้าพรรษาแล้วทีเนี้ยก็นำแมวแมวแมวเพื่อนซีตามมาด้วยเป็นแมวเพศผู้สีเทาอมน้ำตาลลายคล้ายเสืออายุเกือบเกือบหนึ่งปีนะฮะทีนี้คนที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าสังเกตว่าแมวตัวนี้มีสิ่งประหลาดชนิดหนึ่งคือมีดวงตาเป็นแสง
โอ้แมวของหลวงพ่อ จ้า จ้า เออ จ้า อ๋อ ประกายโอ
คล้ายแสงเพชรเปล่งประกายออกมาตลอดเลยและสวยงดงามมากคล้ายแก้วสารพัดนึกเหมือนนางพญาแมวอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เป็นตัวผู้
้ อืม อืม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 
แม้กระทั่งสุนัขในวัดแมวในวัดเกรงกลัวบารมีกันหมดนะป้าจอยไม่กล้ามาเห่าหรือไม่กล้ามายุ่งเข้าใกล้นะเพราะเกรงกลัวอำนาจจากสายตาที่เปล่งแสงเพชรออกมา
โอ้โห อ๋อเออเออเออ
ทีนี้ชาวบ้านรู้กันก็ต่างแห่กันมามาทำอะไรมาทำอะไรให้ทาย
จ้า ขอหว
เออสองคนป่วยมาขอลูบลูกคำคำใช่แล้วนะฮะได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่อสมานเจ้าของแมวตาเพชรบอกว่าได้แมวตาเพชรมาจากป่าคือมันมีแมวหลงป่ามาที่วัดของหลวงพ่อที่โคราชสองตัวแล้วทีเนี้ยอีกตัวหนึ่งไม่มีตาเพชรแต่ตัวนี้ลักษณะประหลาดคือมีตาเปล่งแสงคล้ายเพชรออกมาตลอดก็เลยเอาตัวนี้มาเลี้ยงไว้อีกสิบกว่าวันก็จะอายุครบหนึ่งปี
ย จะได้หายป่ว ย อ๋อ น่ารักเนอะ อ๋อ จ้า
แล้วก็เลยพอมาจำพรรษาที่วัดแห่งเนี้ย
ฉันชอบหลวงพ่ออุ้มอ่ะท่าอุ้มของหลวงพ่อนี่ท่านรักอ่ะ
อืม เครู้สึกว่าผิวผิวผิวขนผิวพรรณขนดูมีชาติตระกูลนะ
คือมีมีลักษณะดีนะ
อืม
เออปกติแล้วเนี่ยจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมาก็เป็นต้นตำรับแมวแมวไทยอ่ะแมวสีสวาด
ครับ
แมวอะไรที่ฉันก็เรียกไม่ถูกอ่ะแมวสวยๆอ่ะที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
ที่เป็นที่หนึ่งในโลกนะจ๊ะ
ครับคุณผู้ชมว่าแมวแบบนี้แถวบ้านผมก็มีอ่า
<laughs> เออดีเอามาดูมั้งสิถ่ายรูปมาดูมากแล้วตามันแวววาวแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า คือหลวงพ่อก็บอกว่าก็ไม่อยากจะให้หลงเชื่อหรืองมงายคนที่เชื่อก็เชื่อไปคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วเมื่อมาอยู่ที่นี่ก็อยากจะช่วยให้วัดนี้มันคือมีความเจริญมากขึ้นเขาบอกว่าพอมาอยู่ที่วัดที่ชัยภูมิแห่งเนี้ยที่เผาศพของวัดก็ยังไม่มีกำแพงวัดประตูก็ยังไม่มี
อื ม อืม อ๋อ กลายเป็นกลายเป็นทุกคนมาที่นี่ก็จะทำให้วัดเจริญ
ใช่หลวงพ่อบอกอย่างนี้แต่แล้วแต่ใครจะเชื่อนะฮะแต่ทีนี้ชาวบ้านท่านหนึ่งบอกว่าพอเห็นมีแมวแบบนี้ก็เลยมาขอโชคลาภขอหวยก็สมใจกันทุกรายบางคนป่วยมาดูก็หายป่วยอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ
อ่าอ่า เออเออเอออ่าก็ไปได้นะวัดไหนนะวัดชื่อ
วัดเรืองธรรมวนารามนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิตำบลทรัพย์สีทองครับ
จ้ะ ค่ะนอกจากเรื่องของแมวตาเพชรแล้ว